เด็กๆ คะ ปิดเทอมเนี้ยพวกเราจะไปเที่ยวไหนกันดีคะ
ทะเลค่ะ หนูอยากไปล่องแพค่ะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ มาค่ะ เป็นไงบ้างคะ เราไปเที่ยวกันมาครั้งนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากมากค่ะ
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราไปกันใหม่นะคะ
ค่ะ
เอาไป เข้าบ้านค่ะ